ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆนะครับทางช่อง YouTube รถขุดนำเข้าบางนาแทรคเตอร์ทุกท่านนะครับวันนี้ก็ มาพบกับผมเช่นเคยนะครับโจ้นะครับวันนี้ก็จะพาพี่ๆน้องๆนะครับมาดูสินค้าใหม่ของเรา นะครับคันที่ด้านหลังของผมนี้เป็นเจ้าแคทครับ แคทพี่น้องแคทที่หมายความว่าแมวนะครับคือแคทเตอร์วิลล่านะครับเป็นรถขุด ที่ทนทานในด้านของการขุดดินแข็งนะครับก็บอกง่ายนะพี่น้องสุดยอดคือรถขุดคือแคทครับสุดยอดรถนางคือเบนซ์กับบีเอ็มพี่น้องเอ้ยนะครับวันนี้เรามีสินค้ามาใหม่ตัวนี้เป็น311นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างโอ มาพร้อมกับอาร์พิเศษครับ ช่วงล่างนี้ดำคือดื้อนะครับหรือว่าดำเมี่ยมเลยนะครับวันนี้จะ พาพี่ๆมาดูกันนะครับตัวนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับมาถึงสดๆร้อนๆนะครับก็ต้องกราบขอบประธานกราบ ประธานอภัย FC ทุกๆท่านนะครับที่รีวิวช้านะครับเนื่องจากว่าสินค้าเรามาหลายตัวนะครับมาทั้งหมด12คันนะครับผมก็อาจจะรีวิวล่าช้าหน่อยนะครับสำหรับท่านใดวัยรุ่นใจร้อนนะครับแนะนำนะครับมาดูสินค้าตัวจริงที่บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับหรือว่าบางนามอเตอร์นะครับมาไม่ใกล้ไม่ไกลครับหลังมหาลัยมหัวเฉียวครับท่านขับผ่านหน้ามอมาเลยครับมีแต่ผู้สาวพี่น้อง ใส่กระโปรงสั้นๆขาวจั๊วะนะครับผ่านซอยมาเลี้ยวซ้ายครับ ส้นบริษัทบางนาแทรคเตอร์หึ่มรถครับหรือว่าท่านจะเข้าอีกซอยหนึ่งนะครับเข้าซอยพูนเจริญนะครับหรือว่าเลยบริษัทไทยซัมมิตมานะครับประมาณ50 เมตรเลี้ยวซ้ายพี่น้องวิ่งตรงครับ ส้นบริษัทบางนาขึ้นเลยครับถ้าท่านไม่เบรกนะครับอ่ะนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องมาดู เจ้า311นะครับสำหรับ FC น้องเอิร์ธนะครับวันนี้น้องเอิร์ธไม่มา1วันนะครับรา ทำธุระนะครับก็เดี๋ยววันไหนน้องมาก็เดี๋ยวจะให้น้องเขาไลฟ์สดให้นะครับอดใจรอเด้อพี่น้องเด้อซุ่มผู้บ่าวซ้ำน้อยนะครับซุ่มป๋าเมียเผลอนะครับ เดี๋ยวรอน้องเอิร์ธมารีวิวมาน้อมมาแนมให้วันหลังนะครับวันนี้เราเอาแบบละเอียดนะครับว่า สินค้าเรามาเป็นแบบไหนนะครับคุณภาพเป็นยังไงชั่วโมงระบบการทำงานนะครับเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆมาดูกันนะครับ ด้านหน้าของผมนี้จะเป็น 311D นะครับ 311Drr นะครับหรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นรถ100นะครับหรือว่า110นะครับพี่น้องนะครับตัวนี้จะเป็นอาร์มพิเศษ นะครับอาร์มพิเศษจะดียังไงนะครับอาร์มพิเศษก็จะยาวกว่าอาร์มปกติประมาณ55เซนถึง60เซนนะครับแล้วแต่นะครับ ว่าจะเป็นสเปคแบบไหนนะครับบ่เคยไปจักเทียพี่น้องเคยแต่ว่าตอนะครับเคยแต่ตอนะครับ ประมาณตอนะพี่น้องตออาร์มนะครับตัวนี้จะเป็นอาร์มพิเศษนะครับยืดยาวสุดจะเท่ากับ120เป๊ะนะครับแต่ ข้อดีของ311ก็คือจะน้ำหนักเบานะครับทำงานได้เร็วนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับก็ว่าง่ายพี่น้องค้นหุ่นดีเห็นงานมันกะบ่เมื่อยครับแต่ว่าถ้าเป็น120ตัวใหญ่ก็จะกินน้ำมันขึ้นมาหน่อยนะครับตัวนี้เป็นปี 2013 นะครับหรือเราเรียกว่าเป็นรถรุ่นใหม่นะครับผม นี่นะครับตอนนี้ ซีเรียนสูงครับจะมีกล้องมองหลังนะฮะนี่จะให้พี่ๆน้องๆดูก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยมาเจาะลึกข้างในนะครับ ครับก็ตัวนี้มีกล้องมองหลังมานะครับเพราะว่าเป็นตัวซีเรียนสูงนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูปั๊มกันนะครับ นี่เห็นไหมครับปั๊มไฮดรอลิกนี้ใหม่ๆเลยนะครับ เพราะว่าคันนี้อยู่ที่การทำงานมาที่ 3,100 หน่อยๆนะครับ 3,100 หน่อยๆครับนี่ครับ body แต่ความใหญ่ความทำงานนะครับต่างๆก็พอๆกับ312ครับไม่หนีกันนะครับผมการทำระบบการทำงานต่างๆเท่ากันหมดเลยนะครับ feature อะไรต่างๆนะครับแต่ว่าจะมีขนาดเล็กลงมากระทัดรัดนะครับก็เหมาะสำหรับงานชั่วโมงนะครับงานเรื่องพวกเกี่ยวกับประหยัดน้ำมันแต่สำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับในเรื่องของการทนทานนะครับการซ่อมบำรุงรักษานานนะครับก็จะได้ซ่อมก็ ไม่ผิดหวังครับสำหรับคันนี้นะครับนี่ครับดูบุ้งกีนะครับนี่ นะครับบุ้งกีนี่ยังสวยๆอยู่เลยนะครับนี่ ตัวนี้มาพร้อมกับบุ้งกีร้อยข้างนะครับเป็นฟันร้อยข้าง นะครับเดี๋ยวผมดูสเปคว่า มันเท่าไหร่นะครับ 0.59 ครับ เกือบ6เกือบ6เกือบ6นะครับ 0.59 ครับในการ อุ้มดินนะครับบุ้งกีใหญ่ขนาดนะครับ ตัวนี้ไฟส่องสว่างบนหัวเก๋งนี่มีมาแล้วนะครับ2ดวงนะครับแล้วก็มีไฟมาตรฐานมานะครับก็จะมีตัวบูมนะครับแล้วก็ ตัวทางเหยียบขึ้นนะครับส่วนบูมทางด้านนี้ไม่มีนะครับมีมา ทั้งหมด4ดวงนะครับนี่เป็นไฟสปอตไลท์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูระบบภายในนะครับผม โอ้เดี๋ยวให้ดูหน้าหม้อน้ำก่อนเดี๋ยวเราปิดแผงนะจะไม่ได้เจอนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับอันนี้คือกล่อง CPU นะครับของ CAT ถ้ามันไม่เจ๋งจริงมันไม่เอาตากแดดนะครับพี่น้องนะครับ ก็ ถือว่าระบบตัวนี้สวยนะครับมีอินเตอร์คูลเลอร์ครับผมนะครับมีแผงแอร์ครับมีกรองดักน้ำครับอันนี้ก็ปลุกนะครับแล้วก็เป็นระบบสวิตช์ไฟนะครับ วิกตัดไฟนะครับวาล์วต่างๆนะครับ นี่นะครับก็ ไม่ผุครับคันนี้นะครับก็สภาพสวยนะครับโอ้ย ไหนๆก็ไหนๆพาพี่น้องๆไปดูเครื่องก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวเราค่อยลองระบบกันทีเดียวดูระบบภายในเก๋งเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะลองให้พี่น้องดูกันนะครับ นี่ครับดูด้านบนนะครับนี่ นะครับสวยเลยนะครับนี่ นะครับ ไม่ผุนะครับผม นี่ นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดแผงนะครับเปิดมือเดียวอาจจะไม่ถนัด โอ้ ครับดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่อง CAT นะครับ C 4.2 นะครับนี่ โอ้สวยครับ นี่นะครับ ตัวหม้อน้ำครับอุปกรณ์ต่างๆยังสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ นี่นะครับ สวยครับ ครับก็สำหรับท่านใดนะครับชื่นชอบนะครับนี่ มีไฟเลนครับสำหรับท่านใดนะครับชื่นชอบ ในเรื่องของรถขุดนำเข้า แท้จากญี่ปุ่นนะครับ 100% นะครับก็ สามารถติดต่อสอบถามเราได้นะครับตามเบอร์โทร 085 840 0788 ครับ ก็ยิงตรงหาผมเลยนะครับโจ้นะครับยินดีรับใช้นะครับหรือว่า พี่ๆน้องๆนะครับจะมาดูที่บริษัทก็ได้นะครับนี่ อุปกรณ์ภายในไปแท็ก50 เซนครับสวยๆนะครับ นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองระบบให้ดูนะครับขออนุญาตนะครับ เรามาดูระบบเขาดีกว่า นะครับ ขออนุญาตติดเครื่องนะครับ อันนี้ยังเป็นเมนูภาษาญี่ปุ่นอยู่นะครับ ครับระบบต่างๆนะครับ เปลี่ยนภาษาก่อนนะครับ จะได้อ่านง่ายนะครับ เลื่อนมาจนหาไทยแลนด์ครับ โอเค นะครับเรียบร้อยครับ เป็นเมนูภาษาไทยแล้วนะครับ นะครับการทำงานอยู่ที่ 1,109 ชั่วโมงนะครับเรามาดูระบบ นะครับการตรวจสอบนะครับ นี่นะครับน้ำยาหล่อเย็นนะครับทุกอย่างก็เลยมาหน่อยนะครับก็ เราต้องทำการเปลี่ยนนะครับนี่น้ำมันเครื่องเลยมาแล้วนะครับไส้กรองต่างๆนะครับนี่ ก็ไม่ยากครับไม่ยากนะครับก็ต้องทำการเปลี่ยนถ่ายนะครับส่วนระบบต่างๆนะครับมาสมบูรณ์หมดนะครับนี่ สันรูปนะครับไม่มีผุเลยนะครับคันนี้นะครับสวยมากนะครับ 3,109 ชั่วโมงนะครับสำหรับ311Drr นะครับคันนี้นะครับ ขออนุญาตเปิดแอร์นะครับเดี๋ยวเปิดแอร์ให้ก่อน เปิดแอร์นะครับ นะครับคันนี้ เราจะไม่ได้ล้างเต็มร้อยนะครับก็แค่ล้าง แฟบออกนะครับตัวนี้ยังไม่ได้อัดฉีดนะครับอย่างที่ผมเรียนพี่ๆน้องๆทุกๆครั้งนะครับก็คือด้านหลังนี้นะครับก็ยังมีเศษ ฝุ่นอยู่นะครับอันนี้เวลาเราทำการซื้อขายก็ต้อง รื้อให้ท่านใหม่นะครับตรวจ เช็คระบบต่างๆนะครับ นี่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ 3,000 ถ้าเป็นตัวนี้มันจะเร็วกว่านะครับ 3,111 ชั่วโมงนะครับก็ถือว่าเร็วกว่าตัวนี้ไป2ชั่วโมงนะครับ นะครับก็ ขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับลองระบบ ให้พี่ๆน้องๆนะครับได้รับ ชมกันนะครับว่ารถของเรามาสมบูรณ์ไหมนะครับ ว่าระบบต่างๆเป็นยังไงนะครับผมเดี๋ยวจะ ลองระบบให้นะครับ นะครับเดี๋ยวผมก็จะ ลองระบบให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันนะครับสำหรับเจ้า 311D นะครับมาพร้อมกับชุดอาร์มพิเศษนะครับ ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ อันนี้เราจะเร่งกันอยู่ที่ 10 เลยนะครับ นะครับ auto ระบบ auto ครับยกครับ auto ทุกอย่างทำงานครับสมบูรณ์ ครับ arm ครับ สวิงครับ ตัวเดินครับ บุ้งกีครับ ที่ฉีดน้ำครับ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับ นะครับ โอ้เร็วครับ อย่างที่ผมบอกนะครับถ้าเป็น311นะครับ ระบบเขาจะเร็วนะครับเร็วกว่า312นะครับ เพราะว่าตัวเร็วเบานะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับก็จะประหยัดกว่า นี่นะครับ เหมาะสำหรับงานตักดินพื้นดำครับเนี่ย ขุดสานี้แน่นอนครับ ตอนนี้เป็นปี 2013 เลยนะครับผม โอ้เร็วครับ การเบรกครับ โอเคครับเนี่ย ปล่อย โอ้ใช้ได้ครับ หาที่เรียบๆครับ โอ้เร็วครับ ระบบทุกอย่างยังแน่นๆอยู่เลยครับ นะครับก็สำหรับเจ้า311คันนี้นะครับก็ระบบต่างๆนะครับสมบูรณ์นะครับเต็มร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆออโต้นะครับระบบสั่งงานปกตินะครับแอร์นะครับทุกอย่างดีหมดนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบนะครับแล้วก็สนใจในรถขุดนะครับแคตเตอร์วิลล่านะครับก็สามารถติดต่อสอบถามเราได้นะครับตามเบอร์โทร 0858400788 นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่1,750,000นะครับถึง1,800,000นะครับก็มาว่ากันครับว่าท่านจะให้เราทำอะไรนะครับจะตกแต่งอะไรตรงไหนครับหรือว่าท่านจะซื้อแบบตามสภาพนะครับรับประกันถูกแน่นอนครับ อย่าลืมนะครับคิดถึงรถขุดนำเข้าแท้จากญี่ปุ่น 100% นะครับก็อย่าลืมนะครับคิดถึงเราบริษัทบางนาแทรคเตอร์หรือว่าบางนามอเตอร์นะครับท่านจะไม่ผิดหวังนะครับสุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ก็ต้องขอตัวลาพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวจะรีวิว อีกคันหนึ่งครับ 312D นะครับให้นะครับก็สุดท้ายนี้นะครับผมโจ้ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเราพบกันคลิปที่2ครับเป็น 312D สำหรับคลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับสตอปเปลี่ยนบาทเนี่ย